อ่า
นี่สายไฟ
เจาะต้นเลย เจาะให้เป็นรูเลย แล้วก็เอาไอ้สตรอเบอรี่ใส่และที่เราเจาะออกมานี่แล้วก็ปิดกลับเหมือนเดิม อ่า แล้วกินออกเลยครับที่ลูกอ่ะ <laughs> เดินพลิกดูดิ สุดยอดไหมอ่ะ
ฝรั่งงงเลย
ฝรั่งงงอ่ะ
โชดบอกกูไปก่อนดีกว่า กูจะเอาไว้หน้าบ้านสักต้น
ไอ้จริงนะเรื่องจริงนะ
เอาเนี่ยผมมีพยานอ่า
จริงอ่ะป๋า จริงๆว่าเออที่บ้านป๋ามีเนาะ
เนี่ยเออ ยังเออเนี่ยคิดอยากจะนะว่าไปปลูกกล้วยจะลองทำดูว่าเหมือนกันจะทำมันเอากลิ่นใส่เข้าไป
เมื่อวานไปไหนโชด แล้วไม่เข้ามาเลยเมื่อวานอ่ะ
นี่มันปิดเลยเนี่ย
ฮะ
นี่มันปิดเลยเนี่ย
ไม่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 
เมื่อวานเนี่ยไม่ปิด
มาเขามากัน
ไม่ปิดเมื่อวานตอนเย็นผมยังพาหมาบอมมาไม่เห็นปิด พรุ่งนี้เจอตรงไหนเนี่ยราชประสงค์ตรงไหน
จะเอาให้ได้ไงแก
ไม่ก็ไม่ไปนี่นะ ไปตรงไหนอ่ะ
อ๋อไม่ไปนู่น
ไปเจอที่ไหน
ที่สะพานยมราช
ตอนเช้าตรงไหนอะยมราช
อ๋อทางด่วน
โอ้โห โพลิเซียมอะ
ก็ทางด่วนโคลิเซียมลำปางชัยเก่าอ่ะ
ฮะ
ลำปางชัย
ไม่รู้จัก
ยิ่งไม่รู้เลย
อุ้ยลำปางชัย
ผมเด็ก ใหม่
ขอติดคุกใหม่
อุรุพงษ์อ่ะเห็นว่าออกมาไฟแดงอ่ะนั่นนั่นอ่ะ
อ่า
ที่โชว์โชว์รถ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 
อ๋อ ที่สะพานรถไฟนู่นเลยเหรอ
อ่านั่นแหละ
ไปเจอกันตรงนั้น
เดี๋ยวต้องไปฝูงเลย
ที่มิชชั่นอ่ะ
ฝูงอะไรฝูงลิงเหรอ
ฝูงหมาฝูงหมาป่าฝูงหมา
ฝูงลิงฝูงหมา ครับ
ฝูงหมา
โอ้สีลมไม่เห็นมีอะไรก็มีพวกเสื้อผ้าเสื้อยืด
เลือกเข้าไปหยุด
โอ้โหอย่างกับไอ้นั่นเลยตลาดนัดอะไรอย่างเนาะคนเยอะชิบไปเลย
นี่ไงทอดมันอร่อยไง
แปด หนึ่ง
มีอะไรด้วยของของที่
ถูกไหมมาแล้วเหรอ
ธรรมดานะ
งั้นงั้นแหละ
ทอดมันอ่ะซื้อประจำอ่ะ
ที่แถวแถวไอ้ไอ้แถวนั่นน่ะแถวประตูน้ำอย่างนั้นน่ะ
ทอดมันอ่ะเม็ดละห้าบาทเลย
ร้านไหนร้านใน
ไอ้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 เออละลายซับไอ้ไอ้เจ้าไอ้กระทะยักษ์อ่ะ
อะไรครับเหรอ อ๋อ แล้วออกมาข้างนอก
ข้าวแกงนั่นแหละหัวข้าวแกงนั่นแหละ
ฮะ
เราออกมาข้างนอกถึงเวลาก็พอจัดงานออกมาข้างนอก ออกมาขายข้างนอกเหรอ
อ๋อไม่ที่เดิมมันคนมันก็เข้ามันซอยละลายซับอยู่แล้วปึ๊ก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 
อ๋อ สวัสดีครับ
อ่า
นี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้ามันเนี่ยต้อง
ไปไปแล้วเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลูกละห้าบาทน่ะ
ห้ามเก็บเงินเนี่ย
ครับสวัสดีป๋า
ร้อยแม่งได้กี่ไม่กี่ลูกเองที่แม่งใช้ดีดเอา
ได้ได้ได้
แม่งลูกหนาๆอย่างลูกหินอ่ะ
ร้อยยี่สิบลูกอีกเหรอ
เออ แต่ผมชอบพอไอ้
เอาเขามา
พอเจ๊น้อยแม่งอยู่ละลายซับบอก
ครับ
ทอดมันมาเด้ ไม่ใช้ดีดเอาเงี้ยแป๊กแป๊ก
รูลูกปืนมันหลวมก็มา